An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Ultimate. Double kill. Bloodbath. Double kill.
ยินดีต้อนรับสู่ อาโอ วี
โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม ViewSan นะครับและในคลิปนี้เนี่ยผมจะลองมาเล่นเซตหยาน full damage ดูนะครับผมก็เซตนี้ก็เป็นเซตที่เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่นบ่อยนะครับผมแต่ช่วงนี้เนี่ยผมแทบไม่ได้เล่นเซตนี้เลยนะครับผมก็เลยอยากจะลองเล่นดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่ามันยังพอเล่นได้อยู่หรือเปล่านะสำหรับเซตหยาน full damage นะครับผมถ้าเราเล่นสาย full damage ผมแนะนำให้เอาอ่า Recovery พัดกับไอ กระสุนนี่มานะครับผมเพราะว่า damage เนี่ยมันจะอ่าได้แรงไปเลยนะครับผมถ้าเอาเป็นแฝงรองเขียวเนี่ยมันจะค่อนข้างเบานะครับผม เกมนี้โชเลนกับฉีนะครับผม ต้นเกมเราก็อาจจะต้อง safe safe ก่อนนะ เราสู้เขาไม่ได้นะครับผมให้เขาเคลียร์ wave ไปก่อนเลยนะ แล้วค่อยเคลียร์ทีหลังนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฝั่งเขาเป็นคีล่านะผมก็ต้องระวังด้วยนะฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะจบบนได้นะครับผม ตัวเรานี่ค่อนข้างปั๊มง่ายเลยนะต้นเกม เดี๋ยวตีตัวนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไปเติมเพื่อนไฟอ่ามังกรนะครับผม มีผู้อยู่นะเราไปได้ เดี๋ยวผมเก็บรูนเงินแป๊บนึงนะครับเน้นเลยโอเคโดดไปหาเพื่อนนะ ฝั่งตรงข้ามเป็นโกบาล่าด้วยนะครับผมผมโคตรไม่ชอบโกบาล่าเลยสำหรับตัวนี้นะตัวมันค่อนข้างน่ารำคาญนะครับผม โอ้โหเพื่อนเรา หายไปหนึ่งแล้วนะครับผม ดูดิทุกคนคีบโคตรเยอะนะ โอเคครับ ได้มานะเวเราก็ฟรีอยู่นะครับผม โอ้โหชิปหายละ โอเคดึงมาสวยเพื่อนได้ปะ โอเคได้อยู่นะครับเหลือคาเฟ่นะ ผมมีฟิกอยู่นะน่าจะฟิกเอาได้นะผมโอเคสวยครับ เกือบตายนะผมโกวาล่าน่ารำคาญมาก กลับไปเรียนตัวเองนะสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี อาร์ วี คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ แอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น แถมเกมอื่นก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และแอด LINE Mello Topup แอด LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็มีร้าน YouTube Premium มาแนะนำก็คือร้าน Shark Premium เริ่มต้นเพียง สามสิบเก้า บาทแถมฟรีวิวถึง สามสิบ วัน หากยังไม่พอเรามีแพ็กเกจสุดคุ้มรายเดือน แปดสิบเก้า บาทแถมฟรีวิวถึง หกสิบ วัน และยังมีโปร สอง ปีเพียงแค่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เงื่อนไขเป็นไปตามที่ร้านกำหนด และมีแอปสตรีมมิ่งมากมาย เช่น Netflix Disney หรือ Bilibili สุดท้ายเรายังมีบริการหลังการขายตอบไวทันใจลูกค้าการต่ออายุเมลเดิม มีระบบการแจ้งเตือนวันหมดอายุอัตโนมัติล่วงหน้า หากสนใจสามารถสแกนได้ที่ คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผม หรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ใต้ description ได้เลยนะครับผมกลับมาสู่วัฏจักรวนลูปนะครับผม ทีมเราก็ตี dark นะ ก็ต้องไปรับเพื่อนนะครับผม แล้วฉีเข้ามาผลักอย่างนี้นะครับผม อย่างนี้ตามสุดเลยนะ ได้ปะเพื่อน โอ้โหฉี แย่ตัวแม่งพุ่งโคตรไกลนะครับผม โอเคได้ไม่อยู่นะ แปลกเหมือนกันนะครับ ไม่ถอยนะ มากลับมาสวนผมใช่ ไม่ได้แดงมานะ เดี๋ยวผมต้องถอยนะ รอดด้วยเนี่ย ใจเย็นเพื่อน ขอโทษ ผมขอโทษ โอ้โห เลือดเหลือเสี้ยวเดียวนะ ผมต้องถอยนะ มีคีปอยู่นะครับ เกี่ยวคีปออกได้นะ อย่าตามมาคีล่าขอร้องละ นิสโกจัง ขอโทษ โอเคครับ รอด รอดได้ไงช็อตนี้ เวอร์จัดนะ เพื่อนเราก็มาเติมนะ สามวิเรามี ulti นะครับผม ผมจะยังไม่กลับนะ เดี๋ยวเราจะเสีย wave นะครับผม ว่าไง ไม่ เขาไม่เล่นนะครับผม ถ้าคีล่ามาทางเราเนี่ย ก็น่าจะโดนเราเก็บนะครับผม น่าจะต้องปล่อยแล้วนะช็อตนี้ ต้องกลับไปรีนะครับผม ไม่เหลือ wave แล้วนะ ตี creep ตัวนี้นะครับผม หาตังค์ไปก่อนนะ แล้วก็กลับไปรีนะ ถ้าเพื่อนเราเล่นได้เนี่ย เราค่อนข้างสบายเลยนะครับผม เพราะว่า อ่า ถ้าเพื่อนเราเล่นได้เนี่ย เราก็หาฟาร์มได้ชิวๆเลยนะ ฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะแบบ ไปออรวมกันเลนล่างนะครับผม แล้วเราก็หาฟาร์มหาตีป้อมอะไรได้เนาะ ฉี่มาเราก็หนีนะครับผม ผลักวืดเลยนะเมื่อกี้ ทีมเราค่อนข้างเล่นง่ายเลยนะครับผมเกมนี้นะ ต้นเกมก็ให้เพื่อนเล่นไปก่อนนะครับผม เดี๋ยว late game เราเล่นเองนะ ก็ถือว่าเจ้าๆกันนะครับผม ฉี่อยู่กลางนะ อาจจะได้ป้อมบนหรือเปล่านะ โอเคครับตีป้อมนะ โอ้โหเขาเอาคีล่ามาด้วยนะ อย่างนี้ไม่ไหวนะครับผม ต้องดูเชิงก่อนนะว่า map มืดหรือเปล่าอันนี้ฉี่เขาไม่อยู่นะครับผมผมก็ไปตีสดได้นะ damage เราพออยู่แล้วนะครับ ฉี่มาเราก็แค่ออกนะ โอ้โหฉี่เขาจ่ายอ่าผักง่ายจังนะครับเกมนี้นะ ก็ถือว่าเป็นผลดีนะ ก็มารับกลางให้เพื่อนนะครับเกมนี้เรา อ่ายิ่งสิบสองไวเนี่ยก็จะเล่นง่ายนะครับผม แถมเกมนี้นะเราเล่นเป็น full damage เนี่ยอย่างแรกที่เราควรมีเลยก็คือ item นะครับผมเพราะว่าถ้าเล่นสายนี้เนี่ยอย่างมันจำเป็นที่จะต้อง พึ่ง item ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม โอ้โหเลนล่างโดนแล้วนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้โหโกวล่ามากันอีกแล้วครับผมอดได้นะช็อตนี้ ขี่ผู้หนีได้นะครับผม ไม่มี fight เราก็หาฟาร์มไปนะเกมนี้ต้นเกมอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเนี่ยผมบอกเลยว่า ค่อนข้าง god เลยนะสำหรับหยานสายนี้นะครับผม แถมเกมนี้เนี่ยผมบอกตามตรงนะครับว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาสะกิดผมแม้แต่นิดเดียวเนี่ยผมก็มีสิทธิ์ที่จะ ไม่รอดนะครับผมเพราะว่าตัวเราเนี่ยค่อนข้างบางเนาะ เอาจริงช็อตนี้เนี่ยผมกะจะเอาโคบล่านะผมแต่ผมไม่คิดนะครับผมว่าอ่าคีล่าเขาอยู่ด้วยนะครับผมก็เหลืองไปนะครับช็อตนี้ โอ้โหทาชิเขาโดนคีล่าเหยียบนะครับผมไม่รอดเลยนะคีล่าค่อนข้างแรงเลยนะครับผม โตโร่มาอย่างนี้ก็ถอยนะครับผมเราเล่นไม่ได้นะ ตามไปก่อนนะครับใกล้สิบสองแล้วนะ ต้องไปรับเว็บล่างนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วมี fight กันตรงกลางนะครับผมแล้วไฮโน่รีป้อมนะอย่างนี้น่าจะหาเล่นได้นะครับผม โอเคครับโอ้ยดึงคาเฟ่ได้สวยครับเพื่อนโอเคเก็บคาเฟ่มาได้สิบสองพอดีนะครับผมฟิกตามคีล่านะ โกบาร่าใส่คีปนะครับผม ทุบไปโอเคโดนนะครับผมงี้ได้ครับผมสะบัดสวย เก็บมาได้นะครับผมต้องขอบคุณโกบาร่าแล้วที่เสกคีปให้เมื่อกี้นะครับผม แถมผมมีดิมินิเชอร์ด้วยนะก็ลด damage คีล่าได้นะครับ อีกนิดเดียวก็จะได้โอมิอาร์มแล้วนะ พอได้โอมิอาร์มเนี่ยตัวเราจะค่อนข้างแรงเลยนะครับผม ตอนนี้เราก็เริ่มเล่นได้แล้วนะครับผมมีของสามชิ้นนะโอ้โหแวนไปโดนนะครับผม โตโร่โดดมาอย่างนี้ว่าไง เปิด ulti ไปก่อนนะครับผมดำโตโร่ไปก่อนนะเก็บ stack นะโอเคไฮโน่รอรีทันนะครับผม โอ้โหไฮโน่ปลาอย่างนี้สวยครับเพื่อน หวานเจี๊ยบนะครับผมผมต่อ damage ให้ไฮโน่นะตีไปตีไปสะบัดสองสะบัดหนึ่งทุบโอเคครับได้หมดดีนะครับทุกคนเห็นเมื่อกี้ปะไฮโน่ปาไปอ่าหนึ่งหอกเนาะแบบซ้อนกันแล้วผม ulti เข้าไป พร้อมเนี่ยก็คือแบบหายหมดเลยนะ ก็ผมบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยค่อนข้างแรงมากเลยครับสำหรับหยานะ คือถ้ามันเล่นต้นเกมได้เนี่ยคือมันแทบจะเรียกได้ว่าเป็น god เลยนะครับผม ก็ว่าได้เนาะ นี่ครับวันนี้ต่อต่อไปก่อนนะอันนี้บ้านเขานะผมทุกคนดูดิคือแบบโดนคาเฟ่ซอยนิดเดียวคือผมจะตายแล้วนะ แต่ชั้นนี้ผมก็ได้เคียวมาแล้วนะครับผมก็กันตายได้นะ เคลียร์ wave ล่างไปนะครับผม เราต้องหาเลือดก่อนนะผมขี้เกียจกลับไปรีเลือดบ้านนะครับ เหมือนฟ้าจะเกิดพอดีนะเราก็มาเวทนะครับผม เดี๋ยวก็น่าจะเตรียมตัวเอา dark กันนะ ว่าไงฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามเขาน่าจะโซน dark เหมือนกันนะครับผม เกมนี้ไวมากนะสิบสองนาทีผมจะสิบห้าแล้วนะครับผม งั้นเราก็ตี dark ไปแล้วนะ อาจจะตีล่อนะครับผม มีไฮโน่มีแก๊กนะผมเช็คพุ่มได้หมดเลยนะตัวเราค่อนข้างมีประโยชน์มากเลยนะครับผม โอเคฝั่งตรงข้ามเหมือนจะมี fight แล้วนะ นี่ครับตัวโลเข้ามาต่อจังหวะนี้ว่ายังไงตัวโลเข้ามาแล้วครับผม เปิด ulti ครับเล็งตัวโลนะตัวโลเลือดน้อยนะครับผม โอเคครับไหลไปโดน carry นะ ตีสวยครับได้ carry มา นี้เราตามสุดได้นะ โอเคครับคีร่ามาสวนงี้ก็คิดผิดนะครับผมน่าจะถอยนะเข้ามาสวนเฉยช็อตเมื่อกี้ผมก็ไม่ตายนะครับผมมีเคียวนะ เซตนี้เคียวน่าจะเป็นหัวใจสำคัญนะครับผมของเซตนี้เนาะก็คือ เข้าสุดแล้วก็มีโอกาสรอดได้นะผมอาจจะมีช็อตปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้นะผมก็ว่ากันไปนะ เหลือสองตัวกันบ้างนะครับผมไม่น่ากันไหวนะ คีปตัวหนึ่งนะครับผม แก๊กดึงได้ก็น่าจะจบนะโอเคแก๊กดึงได้นะครับ มีแข่งอีกเหรอโอเคครับฟัน พี่ป้อมนะครับผม สวยครับก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นเซต full damage เนี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะครับผม ก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าเกมนี้แหละมันจะเล่นได้นะเพราะว่าผมชวนเล่นกับฉีนะครับผมโอกาสโดน burst เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับในช่วงต้นเกมนะ ก็เกมนี้น่ะ สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือพอจบใช่ป่ะทุกคนเนี่ยผมเล่นได้สามดาวเว้ยคือได้เหรียญทองนี่คือสามดาวเลยนะผมผมยังเหวอเลยนะคือแบบไม่คิดนะผมว่ากลับมาเล่นเซตนี้แล้วจะได้สามดาวไปเลยนะครับผมก็ทุกคนก็เอาไปเล่นกันได้นะครับเผื่อได้สามดาวเหมือนผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณครับ